วันนี้โอป้าพามาชมสวนสาธารณะนะคะ ซึ่งก็เป็นสวนสาธารณะที่ มีอายุยาวนานมา100 กว่าปีค่ะ มาดูว่าสวนสาธารณะที่นี่เนี่ยนะคะ ในช่วงวันหยุดที่เรียกว่า Golden Week เนี่ย คนเยอะแยะขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะสำหรับช่วงวันหยุดยาวของญี่ปุ่นเป็นหยุดประจำปีเลยนะคะ มากันค่ะ ไปดูกันที่สวนนี้ไปเลยค่ะ เช้านี้เรามาสวนสาธารณะ อิโนะคาชิระ ออนชินะคะ ซึ่งเป็นสวนประจำเมืองนี้ ก็คือ คิจิโอยิ มินามิโช ตรงนี้ค่ะที่เราจะพาเดินเข้าไป ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ ซึ่งมีอายุ100 กว่าปี เช้าๆที่เรามามัน คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโอ้โหพอยิ่งสายก็คนยิ่งเยอะ ก็ถือว่าเป็นช่วงของ Golden Week ก็คือวันหยุดของคนหลายๆคนค่ะ วันที่3เนี่ยจะเริ่มมีราชการหยุดด้วย เพราะฉะนั้น คนก็เลยเยอะมาก ตรงนี้อารมณ์คล้ายบ้านเราไหมคะ เขามี ใช่ใช่ใช่ นี่ต้นไม้เขารักษาของเขาแบบนี้ สวนสาธารณะยังคนเต็มเลย ช่วง 29-7 พฤษภาคมที่ญี่ปุ่น มีคนบอกว่าอย่ามานะเพราะคนเยอะมาก แต่เราก็อยากจะมาดูว่าเยอะขนาดไหน แล้วก็บอกว่า มากกว่าสงกรานต์บ้านเรา ก็จริงเหมือนกัน เพราะเยอะทุกที่ค่ะ เยอะไปทุกที่เลย เออ เออ ฮัลโหล เขาห่วง น่ารักอ่ะ เหมือนตุ๊กตาหมาเลย เป็นวิถีชีวิตของคน โตเกียว เพราะว่าที่ย่านโคจิ โจยิเนี่ยเป็น ชานโตเกียวนะคะ แล้วสวนที่นี่เป็น นี่สาวไทยนะคะคนนี้ <laughs> สาวไทยค่ะ สุดสวย
คุณย่านางสาวไทย
<laughs> คุณย่านางสาวไทยค่ะ เป็นคุณย่านางสาวไทย
え、なんで？
สวนที่นี่ก็ อย่างที่เห็นนะคะว่า กว้างใหญ่สวยงามอายุเป็นร้อยกว่าปี เป็นสวนเก่าแก่ของเมืองนี้